ตรงนี้โอ้เจอแล้วครับนู่น นู่นฮะ โอ้ สวัสดียามเย็นนะครับผม พบกับผมลมโชยเช่นเคยนะ มาดักหนูกันนะครับวันนี้ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ก็จะดักบริเวณนี้นะ น่าจะ บริเวณ เดิมๆนะฮะไม้เก่าๆไม่มีไม้ใหม่นะฮะ ถึงขั้นนี้แล้วไม่มีนะฮะไม้ใหม่ ก็ ไม้เก่าๆทุกคนเขาก็หากัน ไม้ใหม่ไม่มีแล้ว ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผลจะเป็นยังไง จะมีผลงานไหมนะ โอเคครับขออนุญาตดักก่อนนะฮะมืดมาก 6:05 น. 18:05 น.นะครับผม โอเคครับผม สวัสดียามเช้าครับผม ขณะนี้เวลา 6:05 น.นะครับผม เรามาดูกับดักของเรากันนะครับ ที่ดักไว้เมื่อวาน อันนี้ ผมดักไว้2หมายนะครับหมายนี้ หมายแรกป่าอ้อย หมายนี้ผมมาวน2 ครั้ง 3 ครั้งแล้ว ไม่ได้ผล เรามาดูครั้งที่3ของเรา ว่าจะมีผลงานไหมนะ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ไปฮะ เรามาดูหลังแรกของเรากันนะครับ ตรงนี้ เอ้าทำงานนะครับผม ทำงานแต่ไม่มีตัวนะครับ ไม่เห็น นี่ครับ ใช้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดฉีดน้ำหอม เหยื่อข้าวโพดฉีดน้ำหอมนะครับ จะไม่มีตัวนะครับ ลุ้นหลังถัดไปกันครับผม ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เหยื่อหมดนะครับผม เหยื่อหมด กับดักไม่ทำงานนะฮะ ไปครับลุ้นลังถัดไปครับผม ตรงนี้ เอ้าทำงานนะครับผม โอ้โห ทำงานนะครับ ไม่อยู่อีกแล้วไม่มีตัว ดูสิ รอมาแทะอีกนะฮะ นะครับ ใหญ่นะฮะดู ไม่อยู่ สองหลังแล้วนะฮะ เป็นอย่างนี้ ข้าวโพดฉีดน้ำหอมนะครับ อะไรจะขนาดนั้น สองหลังแล้วนะฮะ หลังถัดไปครับ เสียดายนะ ผมจำไม่ได้ เนี่ย โอ้ตรงนี้ไม่ทำงานนะฮะ แท้นะฮะน่าจะเป็นหนูหลิงหนูซิง ครับผม น่าเสียดาย นะลุ้นหลังถัดไปครับ เหยื่อหมดนะฮะเหยื่อไม่เหลือเลยดูสิ ฮะ กับดักไว้ทำงานอันนี้น่าจะเป็นหนูลิง ครับผม ครับเรือ หมายนี้เรือหลังสุดท้ายฮะเหลืออีกหลังหนึ่ง เรามาลุ้นกันเป็นยังไง หมายนี้ผม วนหลายรอบแล้ว จริงๆแล้วทำงานแต่ทำไม ไม่มีหนู ไม่มีหนูติดกับดัก ช่วงหน้าฝนน้ำทะลักเลยนะฮะตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นป่าอ้อย มีอีเห็นนะมีขี้เห็นมีอะไรด้วย ตรงนี้นะ เหยื่อหมดนะ ครับผม อันนี้เป็นเหยื่อหมด แค่เหยื่อจะหมดน่าจะเป็นหนูหลิงนะ ผมมาดักซ้ำรอยข้าวอ่อยข้าวกองข้าวนะ อันนี้เป็นเหยื่อ น่าจะเป็นหมันตรงนี้ ครับผม หมายแรก ไม่มีตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นหมายที่สองกันนะครับผม
อยากให้เธอมาอยู่ ตรงนี้ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นได้คิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใคร
เรามาถึงหมายที่สองกันแล้วนะครับผม ไปลุ้นกันเลย เป็นยังไง มีรอยมาแทะข้าวโพดอยู่นะ ไม่น่าจะใช่หนูใหญ่ ทำไมเลื่อนเข้าไปขนาดนั้น หมด เหลือแต่แกน แกนกินไม่ได้ โอ้หมอกลงเยอะนะฮะ หมอกลงจัดอ่ะ อันนี้เป็นมัน แทะอยู่นะฮะมัน หนูสิงหนูลิง ไม่ทำงานนะครับ ดูสิ โอ้น้ำหอมยัง หอมฟุ้งอยู่เลยนะฮะ ไปครับ หลังถัดไป ตรงนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม โอ้ อันนี้ก็ไม่มา มีแต่รอยหนูหลิงฮะ ไม่มีตัวโตแล้วมั้ง ดักขวางทาง ทำงานนะครับผม เอาอีกแหละ หนูหลิงเหรอ ผมดักทางผ่านนี้เลยนะ เป็นหมายเก่าเขานะฮะ ตรงนี้ โอ้ นก กระปูก ตรงนี้เป็นขี้ใต้ เหมือนเดิม ไม่มา มีขี้วังพรไหมครับ ผมดักใส่ ตรงขี้วังพรเลยวังพรเลยน่าจะเป็นวังพร เมื่อวานสดๆ เนี่ย ขี้วังพรนะฮะ สดๆเลยนะ เมื่อวาน ดูดิ เลิกไปแล้ว ออกหมายแต่ละทีนี่ ก็หมายเก่านะฮะ ออกหมายก็ เอ้า ทำงานอีกแล้วนะครับ เป็นขี้ใต้แต่ไม่มีตัวอีกแล้ว เนี่ย เฮ้ย ไม่มีตัว หนูเล็กมันจะมากัดขี้ใต้เหรอ เหยื่อขี้ใต้ ผมดักไว้ตรงนี้นะครับ วิ่งผ่านหรือเปล่า โอ้ย นะครับ โอ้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 มีทางอย่างดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูใหม่นะครับผมเนี่ย เพราะว่า มีรอย หนูใหญ่ด้วยนะ อันนี้เป็นเหยื่อมันนะครับ เนี่ย รอยคุย ผมก็ <laughs> เอาดินที่เขาโกยขึ้นมานี่แหละ ที่เขาคุยดินขึ้นมาทำเจาะรูอะ กวาดลงมาแล้วผมก็ วางกับดัก นี่กิ๊บฉลาดเกิน ดักใกล้ๆกันนะ เอา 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 นี่ฮะ โอ้ ดูอย่างงาม เป็นข้าวโพดก็ไม่มาแทะนะ เนี่ย โอ้ย ดู รู มีตัวนะครับ แต่ไม่เข้าเหยื่อ เดี๋ยวมันฉีดน้ำหอม เสียง โอ้ ไกลเหมือนกันนะ เสียงที่เขาเลี้ยงปศุสัตว์ ตรงนี้ โอ้ เจอแล้วครับ นู่นนะ นู่นฮะ นู่น นวลๆ ไปครับ ไปดูกัน รอยคุ้ยเมื่อคืนนี่นะครับ ตัวเดียวกัน โอ้โห นี่ฮะ นี่ ใหญ่เลย แผงเลยนะ โอเคครับ โอ้โห สวย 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 สวยนะครับ ดักไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ดีนะ อยากแกะแบบ แผงเลยนะฮะ โอ้โห แผงนะครับผม สวยเลย เป็นเหยื่อมันนะครับ ก็ยังมีรอยคุ้ยอยู่นะฮะ เหยื่อมันแผงเลย ดักตรงนี้นะครับ ผมดักไว้ตรงนี้เลย โอ้ ต้องใส่ออกจากรูนี่แหละ หมด สวย เก็บครับ โอ้ย เราจะติดโล่งๆ ตรงนี้นะครับ เวลาจะติดโล่งๆ ดักโล่งๆ นี้เลยนะฮะ สวย ดู แผงนะครับ โอเคครับ นี่นะฮะ ก็ยังมีรูอยู่มีรอยอยู่นะ ในหลังหนึ่ง ตรงนี้ นี่รอยคุยก็ยังมีนะครับ เมื่อวานกะว่าจะดักตรงนี้แหละถ้าดักตรงนี้ก็ มีแววรอยซ้ำเข้ามานะ ผมมาดักตรงนี้ ก็กวาดเข้าไปสงสัย เห็นรอยเราแหวกหรือยังไงไม่แน่ใจนะฮะ หนูถึง เหมือนผิดปกติอ่ะ นี่ต้องวางแบบธรรมดานะฮะไม่ต้องแหวกไม่ต้องอะไร ก็หาเหลี่ยม ป้องกันเอานะ วางจุดตรงแต่ว่าไม่ต้องแหวก หนูระแวง จัด โอเคครับ วันนี้กับดักก็ทำงาน หลายหลังอยู่เหมือนกันนะฮะ รอยเข้ามาเมื่อคืนนี่ รอยผ่านเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานผมสังเกตว่าจะดักอยู่เหมือนกัน ตรงนี้แต่ไม่ได้ดัก รอยเท้าก็ ไม่เยอะขนาดนี้นะ รู โอเคครับสรุปผลงานกันตรงนี้เลยนะฮะสรุปแล้วก็1ตัวนะครับ สวยๆส่วนไม้แรกนั้น น่าเสียดายนะฮะ ทำงานแต่ว่า ไม่ได้ผลนะ ไม่อยู่ยังไงไม่รู้ หรือผมไม่ได้มาดู หนูเล็กอาจจะเข้าก่อนอย่างนี้หนูแพงดูได้เท้าเบลอเลย กับดักทำงานก่อนแล้ว ไม่ได้มาดักไว้ ไม่ได้มาดูตอนกลางคืน ก็เลย ไม่มีตัว ครับผม อย่างนี้ต้อง เดี๋ยวจะลองใช้เหยื่อปูดู เป็นยังไง เหมือนรอยคุยกิน แต่ คุยลากหญ้าถ้าใส่เหยื่อปูเหยื่อหอยจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อวานก็กะว่าจะเอามาดักเหมือนกันลืม ไอ้หอยกะ ไปครับ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ลมโชย channel ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม